สั้น เอฟ ซี เรื่อง ร้านตัดผมสยองขวัญ ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ โอ้วันนี้ถึงสิ้นเดือนแล้วนี่ ฉันเอ๊ะถึงครึ่งเดือนแล้วนี่ ฉันต้องไปย้อมสีผมแล้วดีใจจังเลยอ่ะ ฉันอยากย้อมมานานแล้วเนี่ย ไปอาบน้ำดีกว่า เฮ้ย สวรรค์ของฉัน โอ้ยวันนี้ดีใจจังเลย แต่เธอก็ไม่รู้อะไรแล้ว เพราะ เพราะร้านทำผมที่เธอกำลังไป มันแปลกมาก เฮ้ย อาบน้ำเสร็จสักที ใส่ชุดสวยๆแล้วกันเหมาะกับ ที่แบบเราจะไปทำผม <laughs> ชุดนี้ละกันนะ ไป ไปทำผมดีกว่า ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดีใกล้ๆบ้านเหรอ น่าจะมีอยู่มั้งนะ ถ้างั้นโอ๊ยเสือเสือลอยได้อะไรเนี่ย เสืออะไรลอยได้ บ้าจริงๆเฮ้ยโอ๊ยติดติดติด ไปเหอะ ขึ้นรถแล้วก็ไปกันดีกว่า จักไปจะแย่อยู่แล้วไป ไปกันเลย ฮึบ มันอยู่แถวแถวเนี้ยฉันแบบเปิด Google Map ดูแล้ว นั่นไงใช่หรือเปล่าน่ะ ลองไปดูดีกว่า จอดรถจอดรถไป นั่นนั่นนั่นสีดำดำ ฉันอยากไปมากๆเลยอะ ว่าแต่ตัวอักษรอะไรเนี่ยสีชมพู แล้วก็ลอยแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย ช่างมันเถอะ ถ้างั้น ลองเข้าไปดีกว่า นั่นไงคนทำผม อืมสวัสดีค่ะอืมสวัสดีเออสวัสดี เฮ้ย ทำไม เขาเหมือนผู้ชายเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เขาอาจจะทำสวยก็ได้ ถ้างั้นขอมาย้อมสีผมค่ะเออเออไปนั่งปะ ค่ะ เลือกสักคนดิ ว่าใครจะเป็นคนตัดผมคนแรก คนนี้ค่ะเออเออก็ได้ เฮ้ย ทำผม ล็อกไหนก็ได้เออ อันนี้เหรอคะเออ เฮ้ยพูดจาไม่สุภาพเลยอะแล้วไง ไม่มาทำอะไรย้อมสีผมค่ะ นั่งนั่งสิ ค่ะค่ะค่ะ โดดทำไม ก็จะนั่งอยู่ค่ะ สีอะไร ฮะ เออ ย้อมสี น้ำตาลค่ะ เออเออได้ได้ เอาแบบ ปล่อยผมมะ ไม่ค่ะ เออเออเออ แล้วนะคะ เฮ้ย เมื่อกี้ยังเห็นดีๆอยู่เลยอะเมื่อกี้แบบ เมื่อกี้ฉันเห็นแบบน้ำตาสีแดงแล้วก็แบบตกใจแบบนี้แล้วก็ หัวหายไปเลยอะเฮ้ย ไปดีกว่าไม่อยู่ไม่ได้แล้ว พนักงานก็หายไปไหนไม่รู้ เฮ้ยทำยังไงดีเนี่ย ฉันบอกก็ย้อมสีน้ำตาลก็ย้อมสีแดงปัดมาเลยนั่นเนี่ย อะไรเนี่ย ฉันมาที่ไหนเนี่ย โอ้โห สยองมากๆ แต่หรูนั้นเนี่ย ฉันรีบกลับบ้านดีกว่า เธอก็ไม่รู้อะไรซะแล้ว เพราะผมของเธอไม่ได้ย้อม เฮ้ย เสร็จแล้ว ฉันกลัวจังเลย ไปส่องกระจกดีกว่า เฮ้ย ทำไมผมสีชมพูเหมือนเดิมล่ะ เมื่อกี้ยังเห็นสีแดงอยู่เลย บนฟ้าก็พูด ว่า ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้า ได้โดนข้าหลอกเป็นที่เรียบร้อย ผี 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 เฮ้ย อืม ฉันต้องย้ายบ้านแล้วมั้งเนี่ย อยู่ไม่ได้แล้ว บ้าน อื้อหือน่ากลัวจังเลยอ่ะ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วว่า ฉันอยากไปโลก ฉันอยากไปอเมริกา อยากไปญี่ปุ่น แต่ฉันน่ะได้ยินเรื่องราวของญี่ปุ่นว่าผีมันมีเยอะนะที่ญี่ปุ่นน่ะ เฮ้ย แต่ฉัน จะเป็นแม่มดแล้วก็ จะบินไป ญี่ปุ่น โอ้ยเพ้อเจ้อแล้ว อะไรเนี่ย ฉันกลัว เมื่อกี้ฉันทะลุประ ฉันเมื่อกี้ฉันทะลุประตู เดี๋ยวฉันทำให้ดูนะ ดูนะเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ใส่ชุดนี้ทะลุอะไรก็ได้หมดเลยเหรอ โอ้โห ออกไปข้างนอกดีกว่า ลาลาลา ลา ลาลาลา เอ๊ะ เดี๋ยวนะฉันไม่ตาฝาดใช่ไหม มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม เฮ้ย หัวขาด ฉันกลัว แต่ฉันสงสารเขาอะ ทำไงดีอะ เฮ้ยมันหันมาหาฉันไอ้ ไอ้มันตามฉัน มันตามฉันช่วยด้วยไอ้ ไม่ ไม่ อย่าตามฉัน อย่าตามฉัน ไอ้ เฮ้ย ฉันไม่ มันไม่ได้ใช่เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย น้ำดีกว่า อืม ติ้ง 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 ทำไมรู้สึก โอ้ ไม่ไหว กินไปเรื่อยๆ เธอกินไปเรื่อยๆ หัวของเธอก็เริ่ม เล็กลงไปเรื่อยๆ จนเธอเป็นผีหัวขาด อืม โอเค จบไปแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เออ เออ เดี๋ยวทุกคนมันยังไม่จบ เออ ไปหาเฟิร์สดีกว่า เฟิร์สน่าจะอยู่บ้านนะ ฉันว่าเขาไม่ไปโรงเรียนเลยอ่ะ เอ๊ะ ประตูไม่ล็อกนะ เฮ้ย เฟิร์ส เฟิร์ส นายเป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ย โทรหาคุณหมอดีกว่า คุณหมอจะช่วยอะไรได้ เอาครับคุณหมอว่าไง โอ้มีคนแบบ ตายอยู่ที่ห้อง อยู่ที่บ้าน เลขที่บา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  นี่ครับ โอ้ซอยอะไร ซอยที่คุณหมออยู่นี่แหละครับ บ้านแรกเลยนะครับ หรอหรอ ใช่ครับ เรียกมาด่วนๆเลยครับ โอเคโอเค โอ้ขอบคุณนะครับ วีโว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  เออ มาแล้วเหรอครับ ใช่ครับ ไหน ตามผมมาเลยครับ เอ๊ะ ไม่เห็นมีเลยนี่ มีแต่เลือด เมื่อกี้ผมเห็นจริงๆนะครับ โอ้ ถ้าเสียเวลาถ้างั้นหมอไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวกัน เดี๋ยวก่อนครับหมอ อย่าเพิ่งไป มาอยู่กับผมก่อน ไม่ไม่ เสียเวลาไม่เห็นมีศพเลย แต่มีเลือดนะครับ ช่วยฉันด้วย นั่นไงครับ เฮ้ยจริงหนี ช่วยฉันด้วย ผมไม่อยู่แล้ว ไอ้เพื่อนทรยศมาช่วยฉันก่อน ไม่ ไม่ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไอ้เพื่อนแล้วมาช่วยฉันก่อน ไม่ ไม่ไปครับหมอ ผมไปแล้ว ผมจะไม่อยู่แล้วซอยนี้